เพื่อนเอ้ย อีก2 อาทิตย์ฝรั่งจะมาหาสั่งนู่นสั่งนี่อันนี้ก็ที่นอนใหม่นะคะ ที่นอนมาวางบนไอ้นั่นอีก เพราะว่าที่นอนมันแข็ง เยอะแยะสารพัดเลยเนี่ย อันนี้ถ้วยกาแฟ แฟนยายกินในถ้วยกาแฟแบบนี้ไม่มีอันเล็ก ก็สั่งมา นี่ เยอะแยะไปหมด นี่เตียงนี้มันก็แข็ง มันก็ไม่แข็งเท่าไหร่หรอก ผ้านี่ก็ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยเขาแถมมากับเตียง มันก็เก่าแล้วนี่ยางยืดมันอันนั้นก็เลยสั่งมาใหม่ผ้าปูผ้าห่มผ้าคลุมโซฟา นี่ผ้าปูก็สองอันนี่ที่นั่งนี่อันนี้อะไรอีกอะอันนี้ไม่รู้อะไรโอ้ไม่รู้ยังไม่ได้แกะ อันนั้นต้นไม้ <laughs> ประดับ อันนี้ภาพ <laughs> ถ่ายนะ รูปภาพเนี่ยจะมาติดตรงนี้ โอ้โหเพิ่งจะหายป่วย เพิ่งจะไม่หายแล้วยังไอ้นั่นอยู่ไอ้นะ ดูนี่กำลังไปเปิดดูเน็ต เขาบอกกัมพูชาเริ่มยิงกันอีกแล้ว จะเอาไงดีล่ะเพื่อนๆ นี่ไงผ้าคลุมโซฟาวันนั้นยายเปลี่ยนไปอันหนึ่งนี่ยายนอนตรงนี้นะ เพราะว่าไอ นอนตรงโซฟาไม่ได้นอนนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยน เอาไงดีล่ะทีนี้ จะได้มาไหมอุตส่าห์จัดแจง ซื้อโน่นซื้อนี่ รอเขา <laughs> จะให้เขานอนห้องมาสามคนให้เขานอนบ้านยายนะยายจะไปนอนบ้านยายพรสามคน ถ้าเป็นคนไทยเราก็สองคนห้องนู้นเนาะหนึ่งคนนอนตรงนี้ก็ได้ แต่ฝรั่งนะนี่เหมือนบอกให้รื้อของออกยายจะเปลี่ยน เอาอีกไอตัวที่พี่หมื่นมีตัวรองอยู่ทางโน้นอันหนึ่งจะเอาตัวรองทางโน้นมาเสริมทางนี้ เอาตัวนี้มาใส่ห้องนี้เนาะเฮ้ยหนาว อากาศหนาวเพื่อนๆเอ้ย <laughs> อากาศเริ่มหนาวอีกแล้ว ผ้าห่มตัวเองก็มีอยู่นะโอ้โหสั่งไม่รู้เรื่องเลย วันนั้นยังกางให้ดูเลยไปจะเอาผ้าอย่างนี้ไม่มีเลยมันเป็นผ้านี่อย่างงู้นมันเป็นผ้ายังไม่ได้ติดเลยปะยายเขาทำงานนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปให้ดูเด้อเพื่อนๆเด้อยายเอาตัวนี้มาปูทับอีกปลอกมันยายเอาไปตากอยู่เอ้ยไปซัก นี่มันจะเป็นฟองน้ำเนาะก็ได้นมไปนิดนึงนะคะแล้วยายจะเอามาทับอีกอันหนึ่ง เราซื้อมานานแล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วนะ ไม่รู้อะ สำหรับเราก็โอเคอยู่นะนี่ ไม่ใช่ว่าไม่นุ่มนะ แต่ว่าสำหรับฝรั่งไม่รู้ เดี๋ยวจะไปแกะอันนี้มาทับเนาะ อันนู้นยายเปลี่ยนจริงๆ ยายเอาตัวนู้นมาใส่อันนี้ให้พี่หมื่นเนาะเนี่ย นี่ ตัวนี้นี่ แล้วเอามาเปลี่ยน อันนี้ก็ไม่มีใครนอนนะคะ ค่อยจัดไปเรื่อยๆ อีก 2 อาทิตย์อะเพื่อนๆ ฝรั่งจะมา โอ้ย จะได้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ต้องซื้อแพงๆเลยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวนี้ สมัยก่อนที่นอนแพงเนาะ กรรไกรไม่ชอบ ยายชอบมีด ชึบไปเลย หน้ายังไม่ได้ล้างนะคะ ใหญ่ยังไม่ใหญ่ ชอบทำง่ายๆ โอ้ย เหรอ ซิม ฮาเดนซิมอะ ซิมตัวลูก เอาสีแดงนะ นี่เพื่อนๆ โอ้ นุ่มดีอ่ะ อุ้ย นุ่มมากเลยอ่ะ
Was ist?
เรน
Was willst du machen?
เรน โอเค โอ้ น่าซื้ออยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ที่นอนโลตัส ที่นอนโลตัสเพื่อนๆ โอ้ย สบายมากเลยเพื่อนๆ เอาดูก่อน มีหลายสีเด้อนี่เพื่อนๆ นุ่มมากเลยอ่ะ อุ้ย ถูกด้วย ถูกด้วยนะ มีหลายสีนะ ว่าจะเอาสีแดง สีแดงหมด ได้สีนี้ ใส่ TikTok เนอะเนี่ยมันนิ่มอ่ะ โอ้ย มีหลายฟุตอยู่นะ6 ฟุตมันก็จะแพงกว่า3 ฟุต ยายนึกว่ายายสั่งสีแดง ใช่สีนี้ ไป เดี๋ยวให้พี่มนมาช่วยยกก่อน ให้พี่มนมาช่วยยก มันเป็นสีน้ำเงินบอหรือสีอะไร เพื่อนๆได้ห้องนี้ห้องนึงนี่ เลื่อน ที่นอนเลื่อนที่นอนออก เดี๋ยวรอแอร์มามันไม่เย็นให้เขามาทำให้หน่อยแต่ว่าติดต่อยังไม่ได้ทำไปทีละนิดนี่ได้มาตรงนี้ นิดนึงเช็ดกระจก พอดีจะไปเช็ดห้องโน้นก็หมดเวลาแล้วเที่ยงทำกับข้าวพี่หมื่นกินอิ่มเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ลูกชายยายมาเปลี่ยนอันนี้ให้ไม่ได้ถ่ายรูปให้ดู ไอ้ห้องน้ำที่ยายเคยมีปัญหาถ้าใครเป็น FC ยายจะรู้ ว่ามันมีปัญหาไอ้ อุ้ยไอ้ตัว ตรงนั้นมัน เหล็กนะมันสนิมขึ้นมันขาดน้ำมันไหลไม่หยุดก็เลยให้ลูกชายยายมาเปลี่ยน มาทำตัวนี้ให้ เนาะ นี่ก็เที่ยงแล้วจินตราโทรมาเรียกไปกินส้มตำเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวไปถอนเรดิตหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ จะไปถอนเรดิตไปกินส้มตำเที่ยงกว่าแล้ว